ท่านผู้ชมคะทุกร้อนของพี่น้องชาวนาที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเรามีตัวแทนสองท่านมาร่วมพูดคุยกันบนเวทีค่ะท่านแรกนะคะก็คือคุณสมชัยไตรถาวรนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านที่สองคุณอามีนทรัพย์มั่งคั่งค่ะ
ครับ
สวัสดีทั้งสองท่านนะคะค่ะถามในส่วนของพี่สมชัยก่อนเลยประเด็นแรกตอนนี้ก็คือว่าที่บางไทรเรามีโรงสีรับซื้อข้าวอยู่
ครับ
แล้วเจอปัญหายังไงคะ
วันนี้ที่อำเภอบางไทรนะครับของที่อำเภอบางไทรเนี่ยจะไม่มีโรงสีนะครับโดยตรงแล้วจะลากข้าวไปขายที่อำเภอใกล้เคียง
โดยตรง ใกล้เคียงก็คือไปขายที่อำเภอ
ที่อำเภอลาดบัวหลวงมั่งหรือว่าไปที่ตามลานที่ตามตำบลนะครับ
ค่ะ เราก็เสียค่าขนส่งเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ครับผม
อืมค่ะแล้วเวลาไปขายเนี่ยโรงสีเขาให้ราคาที่เป็นธรรมไหมคะ
วันนี้ทางโรงสีเนี่ยนะครับการซื้อข้าวของที่โรงสีจะแตกต่างกันเรื่องราคาความชื้นแต่งมีความชื้นสิ่งแปรปรวนหรือต่างๆนานาเนี่ยเราจะเราจะบอกไม่ได้ให้ราคาเท่ากันเพราะว่าเทคนิคทางโรงสีเขาก็มีอยู่แล้วว่าความชื้นเท่านู้นเท่านี้ชาวนาได้เท่านี้นะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มันก็ต้องจบ
เราก็ต้องว่าตามโรงสีโรงสีว่ายังไงก็ต้องว่าตามเขาเพราะเราไปขายข้าวให้เขาไม่งั้นเขาก็ไม่รับซื้อข้าวเรา
ครับผม ใช่ครับ ถูกครับ ครับ
ก็คือคนที่ตั้งเงื่อนไขเป็นโรงสี
ครับ
เราไม่มีสิทธิ์ตั้งเงื่อนไขมีแต่ทำตามเงื่อนไขเขาอ๋อแล้วคราวนี้ในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
นะคะพวกเราเองก็เข้าร่วมโครงการด้วย
ถูกครับ
โรงสีที่เราไปนี่ก็คือเป็นโรงสีที่อยู่ในโครงการทั้งหมดธงฟ้าทั้งหมด
ครับ
แต่สิ่งที่พี่น้องชาวนาเราเรียกร้องนะพี่อามีนถ้าหากมีสหกรณ์กลางการเกษตรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะช่วยชาวนายังไงคะ
ก็ในกรณีตรงนี้นะครับถ้านะครับมีศูนย์กลางหรือการเปิดรับจำนำนะครับของศูนย์กลางนั่นคือการแบ่งเบาภาระของเกษตรกรนะครับเกี่ยวกับการเข็นข้าวไปขายไกลๆนะครับขณะนี้นะครับในเขตอำเภอบางไทรนะครับพี่น้องเกษตรกรนั้นต้องไปเข็นข้าวขายที่นะครับโรงสีเทพมงคลนะเขตอำเภอบางซ้าย
ค่ะ
ซึ่งก็มีมูลค่าในการค่าใช้จ่ายในการเดินทางนั้นนะครับตกเกวียนละสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดโรงสีอยู่ที่นะครับเขตของอำเภอบางไทรหรือที่สหกรณ์ที่เราได้ดำเนินการติดต่อนั้นนะครับจะเป็นการประหยัดต้นทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับนั่นคือหมายถึงเราลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้กับพี่น้องเกณฑ์ละสองร้อยบาทนะครับสิ่งที่สำคัญนั้นนะครับเราจะมีการแข่งขันกันนะครับเราไม่ปิดกั้นโรงสีในจังหวัดนะครับแม้แต่โรงสีนอกเข้ามาดำเนินการเราถือว่ามีการแข่งขันเพื่อให้ชาวนานั้นมีทางออกและมีทางเลือกในการขายข้าวนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้เพราะฉะนั้นความจำเป็นและความสำคัญที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นเพราะว่าโรงสีของเขตอำเภอบางไทรนั้นไม่มีครับเราจึงต้องเปิดจุดตรงนั้นนะครับในการดำเนินการเพื่อให้เกษตรกรนั้นได้รับผลประโยชน์ให้เต็มที่นะครับในฐานะที่เกษตรกรนั้นปีละหนึ่งสองครั้งหรือคราวหนึ่งหนึ่งครั้งนั้นควรจะได้รับผลประโยชน์จากการที่เขาได้ปลูกข้าวนะครับแล้วนำข้าวนั้นไปขายนะครับและได้ราคาที่เป็นธรรมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนนั้นปรารถนา
ค่ะ ค่ะเข้าใจ ค่ะ
ในฐานะที่ผมเองนั้นรับหน้าที่เป็นแกนนำในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งก็เห็นความสำคัญของพี่น้องเกษตรกรในขณะนี้
ค่ะ ค่ะก็นี่อีกประเด็นปัญหาหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของสหกรณ์กลางการเกษตรที่อยากให้จัดตั้งขึ้นจะรับซื้อข้าวของพวกเราแล้วนะก็คือเรื่องของใบรับรองผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว
ครับ
ตอนนี้เราติดขัดคือยังไม่ได้รับใบนี้
ครับเป็นใบรับรองเกษตร
ค่ะเราไปลงชื่อไว้เรียบร้อย
ก็วันนี้ขายข้าวไปให้หมดแล้วทุกลงแล้วตอนนี้ก็ชาวนาได้แต่คอยใบรับรองเกษตรอย่างเดียว วันนี้เหมือนว่าเราเอาข้าวไปจำนำไว้ที่โรงสีแล้ว
ค่ะ
ได้เดือนละสองเดือน
ค่ะ
วันนี้ชาวนาก็รอความหวัง <coughs> จากใบรับรองเกษตรพอถามที่อำเภออำเภอบอกให้ไปถามที่จังหวัดจังหวัดก็ให้คำตอบกับชาวนาไม่ได้ชัดเจนบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้รับจากส่วนกลาง
ค่ะ อืม
การประชุมหรือต่างๆนานาก็บอกว่าเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดจะมีการประชุมแต่แล้วพอดีชาวนาบอกว่า พอนี้พวกผมก็คิดว่าถ้าวันที่ถ้าวันที่สิบเอ็ดนี้ถ้าไม่ถ้าเขาไม่เกิดประชุมนะครับและวาระนี้ไม่ออกมาผมถามว่าพ่อแม่พี่น้องชาวนาเกษตรกรเนี่ยวันนี้เป็นที่หกมีนาแล้วจะคอยถึงเดือนไหนครับ
ค่ะ ค่ะคือเราไปลงชื่อกันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
คือ เริ่มขายไปตั้งแต่ จะได้สองเดือนแล้วครับ
จะได้สองเดือนนะซึ่งถ้าหากว่าไม่มีใบรับรองการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเราก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เงิน
ก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินครับ
ใช่ไหมคะ โอ้โหสองเดือนที่ผ่านมานี่ไม่มีเงินเข้าเลยไป
แล้วก็มันเป็นวันนี้ถ้าถ้าใบรับรองเกษตรตัวนี้ถ้าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยคณะกรรมการหรืออนุอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีการประชุมเนี่ยผมถามว่าชาวนาเนี่ยจะไปรอความความหวังตรงไหนครับคอยอีกสองเดือนหรืออีกเดือนครึ่งพอได้ใบเกษตรแล้วชาวนาจะเป็นความทุกข์ครับว่า
ค่ะ ค่ะ
จะได้ตังค์วันไหนอีก
คือมันต้องรอกันอีกหลายหลายจุดเลยนะฮะ
พอ ครับ พอเดี๋ยวเราได้ใบใบรับรองเกษตรปุ๊บเราไปเราจะไปขึ้นตังค์ ทางที่เกี่ยวข้องบอกว่าทางรัฐบาลยังไม่อนุมัติเงิน
ก็ยังขึ้นไม่ได้อีก
ปัญหาก็ชาวนาก็ปีในเมื่อปีก็ชาวนาต้องคอยเงินก็ประมาณสามเดือนนี่แหละครับ
ค่ะ
สามเดือนถึงตกสี่เดือนถึงจะได้เงิน นี่คือมันปัญหาของชาวนา
ค่ะเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าโดยกระบวนการ
นะครับ
มันยังต้องใช้เวลาอีกหลายขั้นตอนแค่ลำพังใบลงทะเบียนขึ้นเกษตรขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็สองเดือนยังไม่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามคำตอบจากทางท่านเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณสุรสิทธิ์สุทธิเดชารัตน์นะคะแล้วเดี๋ยวพวกเราถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็เตรียมพร้อมไว้ได้เลยนะคะแต่ว่าเราไปพักชมข่าว สิบห้านาฬิกากันก่อนแล้วเดี๋ยวมาแก้ไขปัญหาให้กับชาวนาที่บางไทรพระนครศรีอยุธยากันต่อค่ะ